สมิงขาวกับเจ้าสาวปีศาจ ตอนที่8เอ๊ะนี่เข้ม ถ้าเราแต่งงานกันจริงๆอ่ะ แล้วเจ้าจะกลายเป็นคน ได้จริงๆหรือ ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน ข้าก็อยากลองดูสักครั้งหนึ่ง ถ้าเจ้ากลายเป็นคนแล้วอ่ะ เจ้าต้องพาข้ากลับหมู่บ้านจริงๆนะ เอ้าถึงแล้ว อาบน้ำอาบท่าซะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะได้เข้าหมู่บ้านกัน ข้าจะให้หัวหน้าหมู่บ้านน่ะช่วยจัดงานแต่งงานของเรา เข้ม แล้วนี่เจ้าไม่อาบน้ำหรือ หือ เจ้าจะให้ข้าอาบด้วยกันหรือ ไม่ เจ้าอาบทีหลังก็แล้วกัน เฮ้ย ก็ได้ เมื่อเสร็จกิจทั้งหาอาหารทั้งอาบน้ำเรียบร้อยแล้ว ทั้งคู่ก็พากันกลับถ้ำ แรมได้นอนบนตัวอุ่นๆของสมิงขาว และหลับไปจนถึงเช้า แรมตื่นขึ้นมา ก็อยู่ในอ้อมกอดของเข้มเสียแล้ว หยุดนะ นี่เจ้าชอบเอาเปรียบข้าอยู่เรื่อยเลย ไม่ใช่นะ เจ้านอนบนตัวข้าเองต่างหากล่ะ จากนั้นทั้งคู่ก็เดินทาง เข้าไปหาหัวหน้าหมู่บ้าน และได้ปรึกษาหัวหน้าหมู่บ้านเรื่องงานแต่งงาน หัวหน้าหมู่บ้านก็ได้ตอบตกลง และจะให้ลูกสาวของหัวหน้าหมู่บ้านเองเป็นแม่งานให้ ชาวบ้านก็ต่างยินดีกับเข้มด้วย เข้มตอนนี้มีพระธุดงค์มาปรากฏ ด้านหลังหมู่บ้าน เจ้าทั้งคู่ก็ไปขอพรท่านด้วยสิ วันเพ็ญคราวหน้าข้าจะจัดงานแต่งงานให้เจ้า และทั้งคู่ก็ได้เดินทางไปขอพรจากพระรูปนั้น นมัสการครับหลวงพ่อ อ้าวนี่พวกเจ้ามากันแล้วหรือ ข้ารออยู่นานเชียว โอ้โห หลวงพ่อมีญาณทิพย์ด้วย หลวงพ่อรู้ได้ไงคะว่าข้าจะมากัน อ้าว นี่พวกเจ้าไม่ใช่คนที่ข้านัดไว้หรอกหรือ พวกข้าจะแต่งงานกัน ก็เลยมาขอพรกับ หลวงพ่อนะครับ พวกเจ้าเป็นเนื้อคู่กันอยู่แล้ว ข้าขอให้พวกเจ้ามีความสุขในการแต่งงานครั้งนี้ และจงร่วมกันผ่านเคราะห์กรรมนี้ไปให้ได้ เจริญพรนะโยม ข้าว่าพระท่านพูดแปลกๆนะ เราต้องผ่านเคราะห์กรรมมากกว่านี้อีกหรือไง ถ้าข้าเป็นคนแล้ว ข้าจะช่วยเจ้าเอง และแล้ววันแต่งงานก็มาถึง เดือนลูกสาวของหัวหน้าหมู่บ้าน ได้จัดชุดของเจ้าบ่าวเจ้าสาวไว้หลายชุด แรมลองใส่ดูแล้วก็ชอบมาก เอ๊ะ ทำไมข้าต้องดีใจด้วยเนี่ย ไม่ใช่งานแต่งจริงเสียหน่อย แต่งแค่ให้เข้มกลายเป็นคนเท่านั้นเอง แรมคิดในใจ แต่เข้มรู้สึกดีใจและภูมิใจมากในงานนี้ และแล้วงานแต่งก็เริ่มขึ้น โดยที่เจ้าสาวรออยู่ที่บ้านของหัวหน้าหมู่บ้าน และเจ้าบ่าวก็เดินจากทางเข้าหมู่บ้านไปหาเจ้าสาว โดยมีเจ้าบ่าวเจ้าสาวรุ่นก่อนๆ ที่แต่งงานกันมายาวนาน สามคู่เดินนำหน้าไป และเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ได้เจอกัน
To my rhyme. Together we stand, the test of time.
เมื่อเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวได้เจอกันแล้ว
I find
เจ้าบ่าวก็ได้ทำพิธีขอแต่งงานกับเจ้าสาว และชาวบ้านก็ได้ทำพิธีการผูกข้อไม้ข้อมือให้กับเจ้าบ่าวและเจ้าสาว
See my home,
เป็นอันเสร็จพิธีตอนเช้า
feel alone. Hand in hand we'll chase the stars. A love, a melody played on guitar.
ช่วงบ่ายและค่ำเป็นพิธีการจัดงานรื่นเริงกัน ชาวบ้านต่างพากันมาร่วมงานกันอย่างสนุกสนาน
You're the rhythm to my rhyme. Together we stand, the test of time. In your
และแล้วก็ถึงเวลาที่เจ้าบ่าวเจ้าสาว
I find
จะได้เข้าหอกันเสียที
love so sweet, it won't decrease in every smile. I see
แม้รู้สึกว่าเจ้าบ่าวจะพร้อมเต็มที่เลยนะ ดูสิมังกรผงาดเลย และแล้วทั้งคู่ก็พากันเข้าเรือนหอ ด้วยการที่เฉลิมฉลองกันมากไปหน่อย เจ้าบ่าวเจ้าสาวจึงได้เมาทั้งคู่ พอถึงเตียงเท่านั้น ทั้งคู่ก็หลับไปโดยไม่รู้ตัว
Guitars.
แรมตื่นขึ้นมา มองไปรอบๆตัว เอ๊ะ เข้มหายไปไหนนะ เมื่อแรมมองไปที่ระเบียง ก็ต้องตกใจ และตะโกนเรียกเข้มทันที เข้มเข้ามาเดี๋ยวนี้ แล้วตอนที่ 8 ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ